สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ กลับมาพบเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วนะ กับช่องของน้านิดนะคะในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีด เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของการเลี้ยงปูนา นะหากว่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจในการเลี้ยงจิ้งหรีดกับปูนา สามารถหาความรู้ได้ตามคลิปที่น้านิดลงไว้ให้ได้ หากว่าสงสัยอะไรตรงไหนก็ถามตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ตั้งแต่ Facebook Line หรือโทรนะคะตรงด้านล่างคลิป น้านิดจะลงช่องทางการติดต่อไว้ให้เพื่อสะดวกในการติดต่อตามช่องทางที่เพื่อนๆถนัดนะคะ ส่วนคลิปนี้ จะมาแชร์ในเรื่องของการเลี้ยงปูก่อนนะ การเลี้ยงปู ตามที่น้านิดไปดูงาน แล้วก็ศึกษามาระยะหนึ่ง เลี้ยงง่ายอะในความรู้สึกน้านิดนะ เลี้ยงง่ายถ้าเราจัดการแบบง่ายๆมันก็จะง่าย แล้ววิธีที่น้านิดเลือกมา สิ่งสำคัญก็คือการทำบ่อ จุดเริ่มต้นเนาะ การที่เราจะเลี้ยงจิ้งหรีดเราก็ควรมีบ่อ เลี้ยงปูก็ทำบ่อค่ะ แต่ทำบ่อปูทำง่ายหน่อยอันนี้เลือกทำบ่อปู ที่เป็นบ่อดิน นะเราก็ขุด ลึกประมาณครึ่งแข้งเราไม่ต้องลึกมากค่ะ ลึกครึ่งแข้งเสร็จแล้วก็ทำเป็นคูสำหรับเดิน นะตามภาพขึ้นให้ประกอบไปด้วยเพื่อนึกภาพตามนะคะ คูนี่กว้างหน่อยหนึ่งนะคูสำหรับเดิน เวลาที่เราจะจับปูไปขายอะเพื่อนๆ ปูเขาจะหากินตอนกลางคืน ตอนกลางวันนะเขาจะหลบ แล้วเขาก็จะอยู่ในรูซะส่วนใหญ่ แต่กลางคืนเขาจะออกมาไต่กันเต็มเลย นะฉะนั้นเราจะทำคูใหญ่ๆเพื่อเวลาเราเดินเก็บปูจะเก็บสะดวกหน่อย ฉะนั้น นะสิ่งสำคัญก็คือตรงขอบสระทางเดินที่เราจะเดินเก็บนะหรือเดินให้อาหารหรือเดินดูแลทุกอย่างทุกสิ่งที่เกี่ยวกับบ่อเนี่ย ให้กว้างหน่อยนะคะ สำคัญแล้วก็ลึกไม่ต้องลึกมากครึ่งแข้งย้ำอีกที เสร็จแล้วสำคัญก็คือทำกำแพงให้ด้วยเนื่องจากปูเขามีขาแล้วเขาไต่ไปเรื่อยค่ะ กลางคืนออกหากินหากไม่มีกำแพงเขาก็จะไต่หนีเราไปหายไปเลย ฉะนั้นเราทำกำแพงกันเขาปีนออกไปข้างนอก นะทีนี้วัสดุในการทำกำแพง มันต้องฝังในดินนะเพื่อนๆ ฉะนั้นที่ตอบโจทย์สุดก็คือเป็นกระเบื้อง นะจะใช้กระเบื้องใหม่ก็ได้ หรือเพื่อนๆจะใช้กระเบื้องที่หาซื้อได้ค่ะพวกมือสองที่เขาโละทิ้ง นะสภาพไม่ต้อง สวยงามมากก็ได้ สามารถใช้ได้เนื่องจาก เราจะเอามาฝังลึกประมาณ 15-20 เซน ระยะนั้นอะแล้วก็พ้นขึ้นมาไม่ให้ปูเขาปีนได้ความยาวก็ตามความยาวของกระเบื้องก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้ใช้เยอะไหมขึ้นอยู่กับกว้างคูณยาวของสระ ที่เราทำด้วยนะคะฉะนั้นเราคำนวณดูได้กระเบื้องมันมีขนาด ไซส์น่าจะมาตรฐานแหละ ในเรื่องของความยาวกระเบื้องความกว้างกระเบื้องเนาะเราก็จะคำนวณได้ว่ามันต้องใช้กี่แผ่นต่อพื้นที่ที่เราจะทำบ่อ นะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งบ่อ ที่จะต้องมีก็คือ บ่อปูน นะ คุณสมบัติของบ่อดินกับบ่อปูนต่างกันนะคะ บ่อดินเราจะใช้สำหรับ เลี้ยงดูเขาให้เขาอยู่ในนั้นอิงกับธรรมชาติที่สุด ทีนี้บ่อปูน เราควรจะมีเนื่องจากเวลาที่ เราจะเอาปูไปขายอะค่ะ เราจะมาพักปูเราในบ่อปูนนี้ นะแยกกันนะบ่อดินคือบ่อที่เราใช้เลี้ยงเขา นะคะส่วนบ่อปูนคือบ่อที่เราไว้พักเขา เนื่องจากว่าปู โดยปกติถ้ากลางวัน เป็นช่วงที่เราจะออกตลาดเนี่ยเขาจะอยู่ในรู เขาจะไม่ออกมาให้เราเห็นแต่เขาจะออกมาตอนกลางคืนแทนทีเนี้ยครั้นเราจะมาเก็บปูตอนกลางคืนเพื่อออกไปขายพรุ่งนี้ตลาดเช้าเนี่ยหรือตลาดช่วงเป็นตลาดนัดตอนเย็นเนี่ย มันไม่ทันการ ฉะนั้นเราจะต้องมีบ่อปูนค่ะสำหรับพักปูเรา สมมติพรุ่งนี้เช้าเราจะไปขายคืนนี้เราจะเก็บปูค่ะ เก็บแล้วก็มาไว้ที่ บ่อปูนเพื่อพักเขานี่แหละ เวลาที่เราจะออกตลาดก็จะจับง่ายหน่อย เขาก็จะไม่ได้ขุดรู นะเนื่องจากบ่อดินมันมีรูขุดได้เนาะเป็นดินแต่บ่อปูนเขาก็จะไม่มีรูไม่หายไปไหนนะไม่หนีเราเข้ารูเราก็ไม่ต้องไปนั่งขุดเราก็แค่ไปเดินจับมันก็จะง่ายขึ้น นะคะการเลี้ยงปูจะมีอยู่2บ่อความแตกต่างก็คือบ่อดินเราใช้เลี้ยงเขา บ่อปูนเราใช้สำหรับพักปูเราเพื่อที่จะจับขายง่ายขึ้น ฉะนั้นคุณสมบัติต่างกัน แต่ถามว่าเลี้ยงบ่อปูนได้ไหมนะนิด มันก็แล้วแต่เราชอบด้วยค่ะว่าเราจะถนัดกันแบบไหนแต่สำหรับในนี้นี่ชอบบ่อดินเนื่องจากมันดูแลง่าย ก็อยู่ในดินค่ะเราไม่ต้องคอยทำความสะอาด เนาะปูมาโดยธรรมชาติเขาจะอยู่ในดินได้ แต่ถ้าเกิดว่า เลี้ยงในบ่อปูน เราต้องคอยดูแลในเรื่องของความสะอาดภายในบ่อและน้ำมันจะเน่าเสียไวนะนี่มองแบบนี้ แต่ถามว่า บ่อปูนกับบ่อดิน ถ้าเป็นฟาร์มละนิดจะแยกส่วนกันเหมือนที่บอกค่ะบ่อปูน สำหรับพัก ไว้สำหรับจับขายง่ายขึ้น บ่อดินสำหรับเลี้ยงดู ให้เขาได้อยู่อาศัยในนั้น ฉะนั้น การที่เรามีบ่อดินกับบ่อปูน มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเนาะคลิปนี้ให้ความรู้ในเรื่องบ่อว่าบ่อดินกับบ่อปูนในการเลี้ยงปู ใช้ แตกต่างกันยังไง นะถามว่า บ่อปูนบ่อดินเลี้ยงได้หมดขึ้นอยู่กับเราสะดวกหรือเปล่าเท่านั้นนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สำหรับคนที่ สนใจในเรื่องการเลี้ยงปูก็ตามน้านิดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวน้านิดลงคลิปให้ดูเรื่อยๆเพื่อเห็นพฤติกรรมของปูด้วย นะแล้วก็ระยะของการเจริญเติบโตของปูไปด้วยเดี๋ยวจะอธิบายเป็นคลิปๆไปนะหากว่าใส่ไปเยอะรับข้อมูลไปเยอะมันจะ error <laughs> ทำเป็นข้อๆดีกว่านะคะสงสัยตรงไหนจะได้ไปจิ้มถูกคลิปนะหากว่าสงสัยแล้วก็อยากจะรู้ เรื่องนั้นเรื่องนี้แต่อันนี้ไม่ได้แจ้งมันนี้ยังไม่ได้บอกก็สอบถามกันเข้ามาตามช่องทางที่ได้แจ้งไว้ให้แต่ตอนต้นเนาะ พบกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ